ร้าน Pum Follow สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการปั๊มไลค์ใน Facebook แบบคนไทยแท้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่จะเป็นรูปภาพก่อนที่เราทำการปั๊มไลค์นะคะ จะเห็นได้เลยว่าไม่มีการกดไลค์หรือว่าไม่มีการแชร์เลยค่ะ และนี่นะคะจะเป็นรูปภาพหลังจากที่เราทำการปั๊มไลค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้เลยว่ามีคนกดไลค์มากกว่า 220 คน และมีทั้งหมด 9 แชร์ด้วยกันนะคะ เรามาดูคนกดไลค์กันเลยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าคนที่มากดไลค์เป็นคนไทยแท้นะคะ ใครที่อยากมีคนกดไลค์แบบนี้ตามมาดูกันเลยค่ะ และนี่จะเป็นหน้าเว็บของเราค่ะ มีบริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Lazada Shopee TikTok ในส่วน IG ของเราเริ่มต้นที่ 100 บาทค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ และนี่จะเป็น Facebook ค่ะ Twitter TikTok และ Lazada และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนให้กับทุกคนด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นมากมายและหลากหลาย ให้ทุกคนสามารถเลือกได้ ในราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้น ร้านเราเปิดบริการมากกว่า 7 ปี แอดมินเป็นคนไทยค่ะ มีบริการหลากหลาย และมีลูกค้ามากกว่า 30,000 คน บริการปั๊มฟอร์ไม่มีลด และมีรีวิวที่มากมายค่ะ และนี่จะเป็นรีวิวความประทับใจจากลูกค้าค่ะ หากสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆ แบบนี้ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ Pum Follow ได้เลยค่ะ มีแอดมินรอตอบพร้อมให้บริการตลอดเวลา และในไลน์เรายังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ วันนี้แจกฟรี 20 ไลฟ์หรือว่าเฟซคนไทยแท้ เพียงแค่แคปข้อความนะคะ แล้วแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ฝากร้าน Pum Follow ของเรา ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ